เอาเลยฮะกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้อยู่เกม CSGO อีกแล้วนะฮะก็หลังจาก part แรกออกไปนะครับผมก็ได้ไป ศึกษาการยิงนะครับเกม CSGO มาเรียบร้อยแล้วก็ไปลองเล่นมาประมาณหนึ่งก็มาวันนี้มาแก้มือนะครับกับบอทระดับเชี่ยวชาญโอ้โหเป็นไงบอทนี่แบบยากสุด <laughs> จะฆ่าได้สักกี่ตัวกันเราต้องมาดูนะครับโอเคมา จะโหลดนานไหมเนี่ยกลัวมันโหลดนานจังเลยช่วงนี้แม่งแบบลงคลิปช้ามากเลย หลายคนแบบพี่เวฟครับทำไมในคลิปพี่ไม่ร่าเริงไม่มีคำหยาบเลยก็คือผู้ปกครองเขาขอมานั่นแหละ ก็เลยขี้เกียจใช้คำหยาบขี้เกียจพูดไง นั่นแหละ <laughs> ขี้เกียจ ก็คือเราต้องลดคำหยาบบ้างอะไรอย่างนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับคือ อาจจะไม่มีคำ เอาขอเป็นเดี๋ยวพี่ขอคุยกับพวกผู้ปกครองก่อน <laughs> พวกขอคุยกับคุณผู้ปกครองก่อนแล้วกันว่าขอเพิ่มคำหยาบสักนิดนึงแต่ไม่ต้องเยอะอะไรประมาณนี้น่าจะได้นะพี่น่าจะทำประมาณนั้นแหละมาเว้ย CSGO bot ทำไมพี่เว็บไม่เล่นกับคนอ๋อเน็ตกากครับผม <laughs> เน็ตคำตอบเลยคือเน็ตกากอะจริงๆ อักโอเคไปลุย เรา <coughs> จะใช้เป็นปืนอัก ไปเว้ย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  ไปเว้ยโอ้โจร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 ยิงเกือบโดนไอ้บ้าเอ้ย เปิดประตูเปิดจึ๊บมีไหมโอ้ยตกใจตกใจพวกเดียวกัน ฮัลโหลในบ้านนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม ยิงยิงยิงพังพังเลยโอ้ยใครยิงใครยิงอยู่ชั้นล่าง โอ้ยบ้าเอ้ยเดี๋ยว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 อ่ะ ไอ้เหี้ย เอาปืนพกยิงกูเนี่ยนะโอ้โหทุเรศมาก เฮ้ยทำไมมันไม่ตายอ่ะ โอ้ยโดนยิงโอ้ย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 งั้นเราต้องรีบไปบนห้องแล้วครับ ถุยบ้าเอ้ย นี่ผมอยู่ในห้องนี้เว้ยซึ่งเป็นห้องที่จะทำให้เราปลอดภัยมาก โอเคเรียบร้อย โอเคเราเจอมันแล้วครับ โอเคหนึ่ง ดับหนึ่งอ้าวเชียร์พวกเดียวกัน ตกใจหมดเลย มีไหมโจรโจรโจร อยู่บนนี้ค่อนข้างปลอดภัย <laughs> บอกเลย เราจะไม่ลงไปแบบโชว์พระเอกเนี่ยครับเราจะเป็นสายตุ๊ดอยู่ข้างบน ไหนไหนมีไหมไม่น่าจะมีอะฝั่งเนี้ยวิ่งมาดูฝั่งนี้สิ ฮัลโหลโจร โจรตาย ไม่มีโจรนะครับดูสถานการณ์แล้วเปิดประตูดิ ฮัลโหลคุณโจรจ๋าโอ้โหโอ้โหโอ้ยใครยิงใครยิงเดี๋ยวขออยู่ข้างในก็ได้โอ้ยเดี๋ยวปิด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  ปิดเลยปิด เนี่ยนะฮัลโหลฮัลโหลเรียบร้อยเก็บครับ สายเก็บ สายเก็บด้านบนนี่ support ให้เพื่อนเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเจอสาย sup เข้าไปโอ้โห carry ก็ยังเอาไม่อยู่จริงๆ เอ้าไอ้เหี้ยพวกเดียวกันมึงอย่ามายืนอะไรตรงนี้แล้ว ปิดปิดปิด มีใครมาไหม ไม่น่าจะมีอันนี้คือป้อมเลยใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยสอยไปซะ เหมือนเจอคนอยู่ฝั่งโน้นอะ แต่ก็ไม่เจอครับเรียบร้อยเก็บ หลบ ไปเข้าไปในห้องดีกว่าปิดประตู โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีคนยิงเราจากทางไกลเลือดเหลือหนึ่งเย็ดเข้ เดียวเลือดเหลือหนึ่งเลยแหละ โอ้ยบ้าเอ้ย เดียว ถล่มถล่มหลกหนัง เรียบร้อยครับเราตายห่า <coughs> ไปวิ่งไปห้องเดิมห้องเดิม ยิงยิงยิงเอายิง ยิงทำไมไม่โดนวะโอเคโดนละ <coughs> โอ้ย ต่อหน้าต่อตา ยิงกันอย่างนี้เลยเหรอ go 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 ไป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  มีโจรอยู่ในบ้านหลังนี้หนึ่งคน เราจะต้องเข้าไปฆ่าเขา เขาอยู่ชั้นบนหรือเปล่าฮัลโหล เราไม่เห็นเขาเลยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงเขา เราเจอเขาแล้ว เฮ้ยกระสุนเราหมด จิบกายแล้วจิบกายแล้วจิบกายแล้วโอ้โหเพื่อนมาช่วยทัน เฮ้ยต้องช่วยเพื่อนหน่อยปิดประตูไว้ โอ้โหเย็ดเคตกใจหมดเลย ไปเข้าไปซ่อน ฮัลโหล อยู่ไหม โอ้ยิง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  อะไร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 โอ้โหเก็บหลายตัว ไหนนะโอ้โหมียิงมียิงเหรอมียิงมียิงเหรอฮะคิดจะกลัวคิดกลัวเหรอเขาไม่เคยกลัวพวกนายเลย อ้าวตายยังไม่ได้ยิงเลยตายซะแล้ว ที่บ้าเอ้ยตายง่ายไปไหมเนี่ย ฮัลโหลมีใครอีกไหม พอจะมีใครอีกไหมเนี่ยเฮ้ยไอ้ถล่มถล่มถลกหนังมันถลกเรียบร้อยเลือดเหลือ19โอ้โหใครยิงขึ้นมา นี่ไงถล่มไปครับ โอ้โห ไอ้พวกจูงพวกโจรเนี่ย ไอ้พวกสารเลวไอ้พวกสารเลวนี่ไอ้ห่าเอื้อ โอ้โหโดนโจรยิงตายเอ้าดีเกิดในบ้านพอดีเลยเดี๋ยวเฮ้ยดีดีดีเกิดในบ้านพอดีเลยเอ้ยอย่าจะเปิดปิดโอเค เอ้ยนี่ยิงยิงยิง ยิงกว่าหน่วยสวัสด เห็นเดินอยู่เพ่นพ่านก็ยิงทิ้งซะ ไหนมีอีกไหมฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เดินไปดูเดินไปดู ชอชอ ไม่น่าจะมีครับก็คือเกมนี้มันยิงอะไรพังได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวขอผ้าเช็ดตัวดิ <laughs> ผ้าเช็ดตัวไม่เป็นไรเลย โอ้โหผ้าเช็ดตัวหรืออะไรวะเนี่ย ห้องเราต้องเถื่อนๆหน่อยเออนี่ห้องเรามันต้องเถื่อนๆหน่อย ต้องมีรอยกระสุนเต็มห้องครับ เอ๊ะมันอยู่ตรงนู้นนู้นไงนู่นไงนู่นไง โอเค เรียบร้อยโอ้โหตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ล้อมไว้หมดแล้ว เลยทำการเจอโจรแล้วหนึ่งท่านหนึ่งนายนี่ยิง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 เจอแล้วเราก็ต้องสอย ถู ไหนไหนอยู่ในอีกอยู่ในบ้านหลังนี้มีไหม <coughs> เราจะทำการเจาะรูบ้าน เจาะรูประตู นะครับ เอ้ยอะไรอะไรโจร โจร โจรนี่เรียบร้อย6 นัดก็ฆ่าได้ โอเคเดี๋ยวเราลองทำการเจาะประตูดูครับว่าประตูเกมนี้มันจะสามารถพังได้สักกี่เท่าไหร่เท่านี้ไหม โอเคพอให้เรามองเห็นข้างนอกได้ครับโอ้โหชิบ ประตูยังเปิดประทุนอ่ะเอ้ยมีคนอยู่ข้างล่างอะไรอะไรอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมมันไม่ตายทำไมเราตายวะ โอ้โหโดนเจ้าหน้าที่โจรซุ่มอยู่ด้านหลังครับ อีบ้า เจ้าหน้าที่โจรเหรอฮะเจ้าหน้าที่โจรเจ้าหน้าที่โจรเหรอ เจ้าหน้าที่โจรตอนนี้เจ้าหน้าที่โจรมี พลอยู่กี่คนเนี่ยไม่รู้ เจ้าหน้าที่โจรเหรอฮะ เจ้าหน้าที่โจรเจ้าหน้าที่โจรโอ้โหยิงหัวไม่ตายด้วย ใส่พระอะไรอยากจะถาม นะใส่พระอะไรฮะใส่พระอะไรทำไมตายยากจังเลย ขอให้นิมนต์ให้ผมสักองค์หรือเปล่า โอ้โหมันยิงเก่งมากอะ บอทระดับผู้เชี่ยวชาญตอนนี้เราคิวไปทั้งหมด23ตัวนะครับตายไป8โอ้โหตายเยอะจังวะ โอ้โหตาย มันคือการตายหรือการบริจาคเลือดเนี่ยฮะ ทำไมตายบ่อยบ่อย ฮัลโหล ชึบชึบโอ้โหเรียบร้อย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  เก็บเก็บ เมื่อกี้เห็นอีกคนนึงอยู่ตรงนู้นอะ ไม่น่าจะไปแล้วโอ้ยอย่ายิงสวนกันอย่างนั้นสิปิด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  ใครยิงวะ ฮัลโหล นายยิงจากโอ้โหด้านหลังเลยไอ้บ้า มาตอนไหนวะ เฮ้ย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 ไอ้สอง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 ยิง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 ตรงมันเป็นศพ โอเคเปิดประตูเข้าไปปิด ฮัลโหล โจรโจรโจรทั้งหลาย โอ้โหโจรโดนเพื่อนเราสอยซะ ปิดประตูครับเดี๋ยวโจรมันขึ้นมา โอ้โหมีแต่ตำรวจวะ ลงไปบูไหมบูเลยบูแบบวูฟเวอรีน เฮ้ออ้าวโดดลงข้างล่างดิเฮ้ย เฮ้ยจ้ะ โอ้โหโดดลงมายิงทิ้งครับโอ้โหอย่างเท่โอ้โหยังกับหนังฮอลลีวูดโอ้ยบ้าเอ้ย ไหนไหนไหนอีกหนึ่งอีกตัวอีกตัวยิงยิงเรียบร้อยลงถังขยะไปเปิดประตูแล้วปิดชึบ เฮ้ยมีห้องใต้ดินด้วย เหมือนมีโจรมาครับเกิดหนึ่งตัว เมื่อกี้เห็นโจรเกิดหนึ่งตัวกูตาย เฮ้ย อ้าวไอ้สอง เมื่อกี้ทำอะไรฮะใส่พระแล้วถึกเหรอฮะใส่โอ้ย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  เออ ทำไมมันเก่งจังวะ โอ้ยเอามาเกิดด้านหลังโจรอีก <laughs> ยังไม่จะมีหน้ามาเกิดด้านหลังตรงที่โจรอยู่ด้วยนะ โดดยิงกระโดดยิงกระโดดยิงยิงไม่โดนสักนัดวิ่งหนีแล้วครับตอนนี้ โอ้ยโอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงปิดประตูตันหน้าเลย ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคเราเจอโจรแล้วครับ โจรอยู่ตรงนั้นโอ้โหเขายิงเรา ไม่จริงเขายิงเรา เขายิงเราทำไม กูอยากจะ โอ้ตัดต้นนี้นี่โอ้ <laughs> เดี๋ยว อยากจะตัดต้นนี้ทิ้งมากเลยเนี่ย อะไรคุณโจรเหรอคุณโจรคุณโจรคุณโจร คุณเป็นโจรมันผิดกฎหมายเข้าใจไหม เออห้ามไปเป็นโจร อ้าวตกใจนึกว่าโจร โอเคเรียบร้อยครับนี่ก็จบสงครามเป็นที่เรียบร้อยโน่ สงครามระหว่างโจรกับตำรวจ รอบต่อไปเราคงเป็นโจรแล้วสินะ ข้าคือโจร <laughs> เป็นหลายอย่างจังวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบนี้เป็นโจรบ้างเป็นโจรบ้างเป็นตำรวจมานานเบื่อแล้วไปเว้ยไปแล้วเว้ย เราคือเจ้าหน้าที่โจร ตอนนี้เจ้าหน้าที่โจรของเราได้เข้าไปในบ้านหลังนึงนะฮะซึ่งจะไปเป็นที่ฐานทัพ นะเพราะเจ้าหน้าที่โจรกลัวตายเพราะฉะนั้นเราจะต้องขึ้นไปอยู่ในบ้านหลังนี้ และ ก็ซุ่มยิงอยู่บนนี้ ยิงกระจกทิ้งไปซะ ตอนนี้ปืนเราใช้เป็นปืนอะไรไม่รู้นี่ครับยิงตำรวจทิ้ง ชื่อแต่ผมว่าเกมเนี้ยบอทเนี่ยบอทตำรวจเนี่ย โหดกว่าบอทโจรเยอะเลยอะจริงๆ เนี่ยมันปืนไม่คือปืน เรากากมากกว่าไหม มันโอ้โห ยัดเข้โคตรล้ำเลย เรียบร้อยครับยิงทิ้งไป <laughs> เฮ้ยทำไมมันล้ำจังเลยอ่ะมันเข้ามาในห้องเราเลยแหละ เฮ้ยเพื่อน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  เมื่อกี้เห็นตำรวจเข้ามาบนนี้ขึ้นมาบนนี้ไหม ยิงครับยิง ค่อยๆยิงไป ยิงเรียบร้อย ตำรวจเหรอฮะ พวกผมจะส่งขนมปังกันเนี่ย รู้ไหม ก็ส่งไม่ได้นี่เราเป็นพวกที่ค้าอะไรดี เราเป็นโจรคนค้าขนมปังเถื่อนแล้วกัน ขนมปังเถื่อน นะเราได้จากขนมปังมาจาก NPC ใน หมู่บ้าน <laughs> Minecraft ใช่หรือเปล่าวะไม่เกี่ยวกันโอเคตอนนี้เราคือโจรจะส่งปูไทยนะครับปูไทยปูจานั่นแหละขนมปูจานะครับผม ตอนนี้เราโดนตำรวจล้อมไปหมดแล้ว <laughs> จะพูดยังไงกันแน่วะ ล้อมไม่ยิงตู้นี่สักยันมาเลยทีเดียวเชียว โหถึกมาก อ้าวเพื่อนเราตายเฮ้ย ตำรวจทำไมฆ่าอย่างนี้อ่ะอ้าวเฮ้ยตำรวจอ้าวอย่างนี้เคลียร์กันหน่อยแล้วตำรวจ เคลียร์กันยาวเลยเราอ่ะไหนตำรวจ ไหนไหน ไหนไหนว้า จะมาเคลียร์ตำรวจแต่ตัวเองโดนเคลียร์เนี่ยนะ ไปเว้ย ไปไปไปหนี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 เพื่อนเพื่อนเราขอขึ้นหน่อย เอาไปดิเชี่ยเขายิงแล้วเขายิงเราแล้วไปแลนแลนโอ้ยลีล่าอยู่หันละโอ้ยใครเปิดประตูไว้เยอะแยะวะเนี่ย ปิด <laughs> ปิดทุกด้าน ปิดดีบ้าเฮ้ย เฮ้ย อ้าวคุณตำรวจมาถามผมได้ไงคุณตำรวจทำไมคุณทำอย่างนี้ คุณตำรวจครับคุณตำรวจครับ คุณตำรวจ ก็หลับไปนะครับผมคือ American sniper ครับคุณตำรวจครับ ยิงไม่โดนโอ้โห พัดถังซัมจั๋งเรียกพ่อเลยทีเดียวเชียว โอ้โห5 นัดยิงไม่โดนโอ้โหเขายืนนิ่งๆยิงไม่โดนโอ้โหยิงซิกแซกยิงกับบอลโลกแล้วมึงเนี่ยฮะ ทำไมกูยิงกากจังวะ โอ้โหยิงไม่โดนอีกแล้วนะเราใช้ปืนพกแทนแล้วกันเอายิงเพื่อนตัวเองอีก ฮัลโหลตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจเหรอฮะ เก็บไป ลงถัง ไหนวะมีไหม เจ้าหน้าที่ตำรวจครับยิงขาก็ตาย ยิงเอวก็ตาย มีอีกไหม ถามว่ามีอีกเปล่า จัดปะเราอ่ะได้ข่าวว่าเจ๋ง เห็นวะทำไมไม่เห็นมีเลย แล้วคงหวังว่าไม่ขึ้นมาใช่ไหม ยิงทะลุกระจกตายไปแล้วครับ โอ้โหศพนี่ลอยน้ำเชียวโอ้โหโอ้โห โดนตำรวจวิสามัญ โอ้ my god ก็คือตำรวจเนี่ยผมคิดว่ามันฉลาดกว่าโจรเยอะเลยนะบอทอะหมายถึงบอทอะบอทตำรวจอย่างเงี้ย ฉลาดกว่าโจรมากเลยครับ ไหนอะมีไหมเนี่ย โอ้โหยิงโดนต้นไม้ด้วย มียิงมีสวนด้วย ไม่ได้อย่าสวนกันดิ นี่คือพวกเราครับ มีกระจกก็ยิง ไปเว้ยเราคือหน่วยพิทักษ์เพื่อน ไปเดี๋ยวแล้ว พร้อมกับปืนพกคู่ใจยิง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 อย่าเข้ามาคุณตำรวจเยียบร้อยเยียบย้อย คุณตำรวจครับ ผมชื่อเวฟนะครับ ผมกำลังวิ่งหนีคุณตำรวจแล้วไอ้เยี่ยมอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินโอ้โหโดดยิงกระโดดยิง เรียบร้อย กระโดดยิงกระโดดยิงตำรวจเป็นไงก็เท่ โอ้ย <coughs> ตายง่ายอย่างนี้เลยล่ะ โจรนี่มันต้องใช้นี่ครับ AK เป็นโจรนี่มันต้องใช้ AK ครับผม เราเป็นโจรเราต้องใช้ AK เราใช้ปืนแบบตำรวจไม่ได้ ยิงยิงกระนำกระนำกระนำ เราจะมาเล่นแบบ เดี๋ยวเราจะเล่นลองเล่นแบบว่าสวมบทบาทคนจริงดูนะ เฮ้ย เฮ้ยพวกเรา ตำรวจมาเยอะแล้วอ่ะ โอ้ยเว็บมึงต้องหนีไปให้ได้นะมึงต้องขนมปูจาไปส่งให้เฮียเขาให้ได้ ได้เดี๋ยวเราไปส่งให้แต่ว่าเราต้องผ่าตำรวจไปก่อนนะดิเห็นไหมตำรวจมันเยอะมากเลยอ่ะโอ้ยเราโดนยิง เฮ้ยชิบหายแล้วเราโดนยิงโอ้ยเว็บมึงต้องหนีออกไปให้ได้นะเว้ยเฮียเขาต้องการปูจามากได้แป๊บนึงเดี๋ยวขอฆ่าตำรวจก่อน ตำรวจ โอ้โหตำรวจขอบคุณมากเดี๋ยวเราต้องเอาขนมไปให้เฮียใช่ไหม ปูจาใช่เฮียเขาต้องการให้ลูกเฮียเขากินอ่ะ ปูจาเดี๋ยวนี้รสชาติมันดีแล้วมันแพงด้วย ได้ข่าวว่ามันอร่อยมากเลยนะปูจาเนี่ย ได้เดี๋ยวเราไปส่งให้ เฮียอยู่บ้านไหมครับ เฮียเอ้ย เฮีย อยู่บ้านวะเฮีย โอ้โหสงสัยเฮียไม่อยู่บ้านอ่ะ แสดงว่าเราต้องปรับตำรวจพวกนี้ให้หมดใช่ไหม ตำรวจเดินผ่านอย่างหน้าตาเฉยยิงไม่ตายด้วยโอ้โหสักยันวัดอะไรวะเนี่ย ยืนสองคนยิงตายไปหนึ่งคนอีกหนึ่งคนวิ่งรอดไปได้ ยิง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 เดินเดินแล้วยิงเดินแล้วยิงโอ้โหกบปืนพกเลยครับ อะไรอะไร <laughs> อะไรของมึง โอ้ยตายยากจังเลย โอ้ยเว้ยเป็นตายแล้วเหรอใช่กูตายมึงเห็นกูเดินจงกรมหรือไงอ้าวชิบหายละ เฮ้ยยิงยิงยิงซึ่งปืน AK นะครับเป็นปืนที่แบบเป้าไม่ตรงสุดๆเลย เป็นปืนที่ดีดมาก เป็นปืนที่แย่ที่สุดนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะสังเกตว่าเฮ้ยพี่เว็บผมเห็นในข่าวพี่เวลาโจรมันออกข่าวเงี้ย มันชอบใช้ AK กันก็คือปืน AK มันเป็นปืนที่ราคาถูกครับแล้วก็ นั่นแหละมันเป็นปืนราคาถูกซึ่งโจรเนี่ยในโลกความเป็นจริงนะโจรสามารถซื้อได้ง่ายๆเลยคือมันราคาถูกแต่ว่ามันเป็นปืนที่ดีดมาก เป็นปืนกากอ่ะง่ายๆอ่ะปืนกากไงแล้วมันถูกไงโจรก็เลยมีครอบครองเยอะ ไปเว้ยอันนี้เอาหูคลิปกูมีสาระกับเขาด้วย ตอนโอ้ยเจอตำรวจ ตำรวจ ข้าจะต้องกลับไปหาลูกเมียให้ได้โอ้โหยิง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  ข้าคิดถึงลูกเมียของข้าเหลือเกินอ้าวตายแล้วเหรอ นี่มันคือเรืออะไรอ่ะ จอดไว้ทำไมวะ ปิดประตูฝั่งนี้ด้วย ยิงเราต้องการยิงเขาเรียบร้อยเขาตายแล้ว วะ ตอนนี้บ้านหลังนี้อยู่ในอำนาจของเราปิดประตูไว้หน่อยชึบเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยทั้งหมด เอาเว้ยเอาเว้ย ไหนเว้ย ไหนเว้ยอยู่ไหนเว้ย อ้าวเพื่อนเราแหละตกใจ เฮ้ยเราเป็นโจรเราต้องพัง สิ่งของเลยดิเป็นโจรก็ต้องนั่งพังสิ่งของเลยดิ พังสิ่งของแล้วนี่ พังสิ่งของครับเราเป็นโจรที่ไม่ดีครับห้ามมาเป็นแบบอย่างเลยเด็ดขาด เนี่ยอยู่ที่บ้านทุกคนห้ามมาปืนมายิงหมอนเล่นนะครับ หมอนนี่ฟุ้งเชียว โอ้โหยิงอย่างมัน เดี๋ยวบ้านหลังนี้มันต้องสภาพต้องเละ เละเทะเย้ เรียบร้อย พังบ้าน กูนี่เหี้ยเนาะ เฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจเหรอฮะตำรวจตำรวจผมต้องการจะปราบคุณตำรวจโอ้โหปราบคุณตำรวจก็ปราบโอ้โหโดนวิสามันไปจนได้นะฮะ เดี๋ยว เอ้ยมันไม่มีอ๋อนี่ไง โอเคเราซื้ออาวุธหนักมาแล้ว เราจะเข้ามาทำลายบ้านหลังนี้กันตอนนี้โอ้โห เรียบร้อย เอาเว้ยเราจะพังบ้านหลังนี้กันปิดประตู ตำรวจปล่อยให้กูเดินเถอะจริงๆขอร้อง โอ้ไม่ให้กูโอ้โหมึงไม่ให้กูเดินเลยเหรอ ตำรวจแม่ง เยอะจริงๆ ยิงโอ้โหยิงกาดปืนอย่างเท่ยิงรถแม่งเลย ปืนนี้ก็เป็นปืนชนิดหนึ่งเนี่ยที่ร้ายแรงมากแต่บอกเลยว่ามันเป็นปืนที่ ยิงไม่โดนเป้าอ่ะคือมันแรงเกินไปแล้วแรงดีดมันเยอะมากครับ ก็คือเอาไว้ยิงกาดมากกว่าไว้ยิงรถ แบบ รถทหารอะไรเงี้ย อ้าวโอ้โหบ้าเอ้ยว่าจะยิงอยู่เลย อ่ะโอเคเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ใครที่สนใจ Minecraft Serve Arma นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ บ๊ายบายไปละ โถยบ้าเอ้ยนี่ โอ้เซ็งเลย